สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะด้วยเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในกันในวันนี้นั่นเองเนาะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย และแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์นะคะของโพสต์ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ หาเป็นเพิ่มยอดแชร์กันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบหก นาทีค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากแค่ ห้าสิบหก แชร์เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็โดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แชร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ